ตรงไปลูกตรงไปไปบ้านครูหลานก่อนบ๊ายบาย ตรงไปลูกตรงไปไปบ้านครูหลานก่อนบ๊ายบาย
วันนี้เราก็จะมา บ้านครูบ้านครูเป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ของตำบลวัดหลวง อ้าวเลี้ยวขวาลงไปเลย มันอยู่ข้างล่างอยู่ในเนี้ย
ไส้เดือนเหรอ
ใต้นะ
ไส้เดือนเหรอไม่ใช่ไส้เดือน ไส้เดือน
เราเอาขี้วัวมาหมักแล้วให้มันกิน
ไส้เดือน
เนี่ย แล้วเราปุ๋ยมันนะปุ๋ยชนิดดี ไม่มีสารเคมี เราใช้ในการใส่ต้นพืชของเราทั้งหมดเลย เราจะใช้เวลาปลูกตั้งแต่หนแรกเลย 28 วัน แล้วเราก็จะเก็บ แต่เราจะปลูกทยอย เก็บขายวันละ 2-3 ช่องเนี่ย วันละ10 ถุง 20 ถุงขายทุกวัน มีวันนี้ที่เราไม่ขายของ
จริงๆแล้วคือที่เขาเรียกว่าเหนือเพราะว่าประวัติที่ผ่านมาเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยตอนที่พื้นที่รอบวัดเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลง ถนนยังไม่สะดวกใช่ไหมก็เป็นท้องนาท้องไร่ท้องนาแล้วที่ก็คือต่ำทีนี้พอถึงเวลา น้ำท่วม สมัยก่อนเนี่ยเวลาน้ำท่วมใช่ไหมเวลาน้ำท่วมเนี่ย บริเวณรอบวัดเนี่ย น้ำจะท่วมหมดเลย ยกเว้นที่วัด คือบริเวณวัด เพราะว่าเป็นที่สูง นะอันนี้สมัยก่อนนะ เขาก็เลยเรียกกันว่าวัดเนี่ยวัดเหนือ
ชื่อว่าพระธาตุเจดีย์สีทอง พระมหาธาตุเจดีย์สีทองนะคะ เป็นพระมหาธาตุที่สร้างขึ้นมานะคะ ด้านบนจะมีพระบรมสารีริกธาตุเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ ชาววัดกระพงหลวงเขานะคะเดี๋ยวครูจะพาขึ้นไปดูป่ะ พระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุหลาย ๆ ที่นะ บางที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะ ห้ามผู้หญิงขึ้น เพราะถือว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่มีประจำเดือนใช่ไหม ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สะอาดห้ามขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่แบบว่าแต่งกายไม่เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ขึ้นเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยไปเที่ยว นักเรียนก็รู้ตัวว่าเราจะไปเที่ยวที่วัดเนี่ยเราก็ควรแต่งตัวให้สำรวมเรียบร้อย นะเห็นปะ ทีนี้จุดนี้จะเป็นหอระฆัง หอระฆังมีไว้ทำอะไรตีระฆังตีระฆังบอกอะไรบอกเวลาต่างๆ อย่างเช่น เวลาตีบอกให้พระฉันเพลใช่ไหมก็จะมีเสียงระฆัง ซึ่งหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาก็จะทำเป็นทรงแบบขึ้นมาสูงๆธรรมดาเป็นปูน แต่ว่าของวัดเหนือเนี่ยก็จะทำเป็นลักษณะเหมือนภูเขาเห็นไหมลูก ซึ่งภูเขาเนี่ยจะมีตำนานเป็นที่มาที่ไปนะ สร้างจำลองสิเมรุมาศหรือว่า ภูเขาที่ชื่อว่า เขาพระสุเมนเขาพระสุเมนในตามพระไตรปิฎกก็คือเป็นภูเขาที่เป็นใจกลางของโลกไปเนี่ย เหมือนกับเราได้ขึ้นเขาพระสุเมนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่มีบุญมากนิดนึงนักเรียนก็ให้ความเคารพแล้วก็ประพฤติตัวให้ดี นะด้วยความสำรวมนี่ก็จะถือว่ามีความสูงในระดับหนึ่ง พอๆกับหอระฆังทั่วๆไปแหละ แค่เปลี่ยนรูปทรงกันเฉยๆนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปดูจุดอื่นบ้างค่ะ ที่วัดเกาะแก้วทองหลวงเนี่ยเป็นสถานปฏิบัติธรรม นะก็จะมีญาติโยม แล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยเขาก็จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะ จะมีกิจกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ยเขาจะเป็นลานที่ไว้สำหรับฝึกเดินจงกรมฝึกสมาธิกรรมฐาน การฝึกกรรมฐานเนี่ยมันฝึกได้หลายวิธี อาจจะนั่งสมาธิที่เราคุ้นชิน การเดินสมาธิ หรือแม้กระทั่งการนอนสมาธิ กำหนดจิตรู้ตัว ตลอดโธ ก้มหน้าไว้ มองเฉพาะแค่พื้นข้างหน้าเรา ระวังแค่อย่าให้เราไปเหยียบเท้าเพื่อนข้างหน้า ภาวนาไว้พุทโธ ก้มหน้าไว้ มองเฉพาะแค่พื้นข้างหน้าเรา ภาวนาไว้พุทโธ ก้มหน้าไว้ มองเฉพาะแค่พื้นข้างหน้าเรา ยิ่งนักเรียนมีสติมีสมาธิกับตนเองมากเท่าไหร่มันก็ได้กับตัวนักเรียนนะคะ และการทำนาโยนก็คือ ใช้ต้นกล้าเหมือนกันแต่ว่า โยนไปอันนี้ก็ต้องมีเทคนิค อีกนิดนึง นะคะก็ต้องโยนไปโยนไปแต่นี้ก็จะเป็นลักษณะของนาโยนเนี่ยก็จะเห็นว่า มันก็จะมีเป็นแบบนี้แหละ แหลมแหลมบ้างหนาหนาบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ ถ้าเกิดสมมติว่า โยนไปแล้ว เป็นรูโหว่ทำไงเขาก็จะมีกระบวนการเขาเรียกว่าการซ่อมข้าว ซ่อมข้าวเนี่ยคือก็จะ ชาวนาเขาก็จะสังเกตว่าเอ๊ะตรงไหนมันโหว่ตรงไหนมันต้นมันอ่อนโตไม่ทันเพื่อนเขาก็จะมีวิธีการไปถอนรากจากจุดที่มันหนาแน่นเกินไป ไปปลูกในส่วนที่มันเบาบางให้กระจายพื้นที่พอเหมาะพอสมควรดูแล้วสวยงาม นะแล้วก็ห้ามให้ข้าวเนี่ยมันไม่แย่งสารอาหารกันด้วยนอกจากความสวยงามแล้วนะคะนี่ก็เป็นเขาตัวอย่างเนาะ อ่ะไปต่อ
เดี๋ยวลุงจะอธิบายให้ฟัง
หนูมานั่งนี้มา ยกขา
อย่างเงี้ยมันจะมีเปลือกข้าวอยู่ปนอยู่ใช่ไหมนี่เราเมื่อเรากวาดออกมาเงี้ยสมมติเรากวาดมาเงี้ยเราจะเห็นเปลือกข้าวเห็นไหม
ก็ยกขา ที่ ยืนโค้งทำ
เปลือกข้าวไหมถ้าไม่เจอแล้วก็ให้มันอยู่ในนี้อย่างเงี้ยเราเจอเปลือกข้าวแล้วใช่ไหม อันนี้ข้าวเม่านะเวลาจะคั่วข้าวเม่าเนี่ยจะต้องให้กระทะร้อนก่อน เปิดไฟร้อนเลยพอกระทะมันร้อนเราก็จะเห็นความร้อนขึ้นมาจากกระทะใช่ไหม แล้วเราก็เอาข้าวลงไป แล้วก็หรี่ไฟหน่อย ธรรมดาคั่ว ข้าวเม่าเนี่ยมันจะเป็นข้าวเม่าที่ดิบๆก่อน แต่วันนี้ที่ตลาดเขาไม่มีข้าวเม่าดิบเราเอาข้าวเม่าสุกมาคั่วอีกทีให้มันเหลืองให้มันกรอบมันก็จะหอมขึ้น
คนแล้วไม่เอากันหน้าไม่เอาหน้าหน่อย
เต้รับเต้
เต้รับ เต้
ครับ ค่อยบนซ้ายบนขวาอันนี้เวียนอะไรอ่ะนี่เวียนอะไร เวียนซ้ายนะ เวียน
มาซ้อนหลังมาซ้อนหลังน้องได้ไหม ขาขยับได้ไหม อันนี้หมักประมาณกี่วันแล้วเหรอคะ
อันนี้ประมาณ15 วัน ต้องมาถึงเดือนหนึ่งน่ะ30 วัน
โลละ80 บาท อ๋อแล้วมันก็จะมีน้ำอยู่อย่างนี้ ปลาส้มทำต่างจากปลาร้าธรรมดาไหมคะ
ปลาส้มเร็วกว่าปลาส้มก็ใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียว
อ๋อนี่เขาใช้ข้าวสารเม็ดเล็กเลย
อันนี้ใช้ข้าวสุก
เขาใช้ข้าวสุกต่างกันแล้วปลาก็หั่นเป็นชิ้น
น้ำปลาหั่นเป็นชิ้น
ข้าวสุกกระเทียม
อุ้ยเหมือนแซลมอนเลยอะสีอะ เรียกว่าหอพระไตรกลางน้ำเนาะเนี่ยอันนี้จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบเดิมเลยจริงอ่ะนักเรียนลองสังเกตนะหอพระไตรเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับทรงของเรือนปั้นหยาของชาวล้านนาในสมัยก่อนนู่นเลยเพราะว่า เรียกว่าเราได้อิทธิพลมาจากเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสรูปแรกหรือว่าหลวงปู่บา หลวงพ่อบาเนี่ยท่านเป็นพระที่จาริกมาจากทาง ล้านช้างหรือว่าทางประเทศลาว แล้วลาวกับ ล้านนาหรือทางเหนือของประเทศไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันมากไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือว่าลักษณะการก่อสร้างต่างๆพอท่านมาอยู่ที่เนี่ยท่านก็มีการก่อสร้างแล้วก็หลายๆสิ่งเนี่ยมีลักษณะอิงไปทางล้านนาหรือทางเหนือลักษณะก็เลยจะกลายเป็นทรงแบบปัญญาแบบนี้ซึ่งจุดประสงค์ในการที่สร้างหอพระไตรพระไตรกลางน้ำเนี่ยนะนักเรียน นี่จะเห็นว่ามีน้ำล้อมรอบหมดเลยแล้วก็มีบันไดทางเข้าถ้าเป็นแบบโบราณเนี่ยเขาจะไม่มีจะมีการบันไดอะสะพานเนี่ยยกขึ้นได้ด้วยเพราะว่าการอันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะเป็นเรื่องแบบจริงๆเลยก็คือการปลวก กิน ใบลานที่มีการบันทึกพระไตรปิฎกไว้เพราะว่าพระไตรปิฎกในสมัยโบราณเนี่ยจะมีการจารลงในใบลานจารก็คือการเขียนลงไปการบันทึกลงไปนะคะก็เลยมีการสร้างตรงนี้ซึ่งที่วัดเนี่ยอายุเป็นร้อยๆปีแล้วเพราะว่ามีตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่3เลย โบสถ์หลังนี้นักเรียนสังเกตนะจะมีความแตกต่างจากโบสถ์ในพื้นที่อื่นๆทั่วๆไปเนาะเราสังเกตได้เห็นได้เลยว่าโบสถ์หลังนี้นะมีความสูงมาก
อะไรอยู่ด้วย
การที่โบสถ์จะมีความสูงได้ในลักษณะเนี้ยมันก็อิงมาจากหลายๆอย่างอย่างเช่นเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมหรือว่าหลักการก่อสร้างในยุคนั้นๆซึ่งโบสถ์หลังนี้สร้างในยุคสมัยรัชกาลที่3ทาง ทางหลักพุทธศาสนาเชื่อว่าดีกับชั่วแยกกัน ทำดีก็ส่วนทำดีทำชั่วก็ส่วนทำชั่วใครทำชั่วเคยทำชั่วไว้ต้องไปชดใช้กรรมในนรกก่อนแล้วค่อยขึ้นไปใช้บุญบนสวรรค์ เนี่ยนักเรียนเห็นไหมบางภาพอย่างภาพเนี้ยเห็นปะ เห็นไหมนี่คือสัตว์นรกนะถูกนิรยาบาลนะ เอา น้ำที่เป็นแบบ เหล้าโลหะเหล้าทองแดงร้อนๆอ่ะเหมือนเหล็กหลอมอย่างเงี้ยกรอกปากอันนี้คือโทษของคนที่ดื่มสุรา ของมึนเมาสิ่งเสพติดทั้งหลาย นักเรียนลองทายแล้วมันคืออะไรอย่างเงี้ยลองเดาเอาครูให้เดานี่ที่นี่คือทำไว้ทำอะไร เผาศพยังไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงเลยเต้ ทำอะไรนะ
เก็บอัฐิฮะ
เก็บอัฐิในก็ไปทางตายอย่างเดียวเลยไม่ใช่ อันนี้ใช้กับคนเป็นใบให้ใช้กับคนเป็นเฉลยดีกว่าตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า ห้องสำหรับ นาค ถ้าเกิดเราเคยเห็นคนที่กำลังจะบวชเนี่ยจะมีการมาเปลี่ยนพอขานนาคอะไรเสร็จใช่ไหมเขาจะเดินมาข้างหลังพระประธานบ้างเดินออกมาข้างหลังพระอุโบสถบ้างเพื่อที่จะเปลี่ยนจากชุดนาคเป็นห่มจีวรของพระแต่ถ้าในสมัยโบราณเลยจะมีห้องแบบเนี้ย เป็นห้องแบบเนี้ยแยกข้างในก็จะมี เป็นห้องโล่งๆมีประตูมีหน้าต่างจะเป็นห้องให้สำหรับนาคเข้าไปเปลี่ยนชุด ตัวของ พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็มีโหรเนี่ยทำนายไว้สองลักษณะอย่างแรกก็คือถ้าเดินทางโลกจะเป็นมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มาก ไม่มีใครเทียบเทียมได้เลยแต่ถ้าเดินทางธรรมก็คือจะกลายเป็นศาสดาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้ อ่ะ ไปภาพต่อไปแสดงปุญญาธิการ ก็ยกของที่มีความหนักมากๆเนี่ยยกขึ้นได้
มองโต๊ะเท่าไหร่วางนั่นน่ะ
เนี่ยนะที่นี่นะคะชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดแก้วน้อย แต่เดิมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่นะ จะอยู่ที่บ้านครู หนอคุณหนออ่ะตรงจุดนั้นอ่ะมันไม่ได้มีความไม่มีรั้วรอบขอบชิดที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้มีการบำรุงรักษาแบบอย่างถูกต้อง ก็เลยมีการรวม เงินรวมปัจจัยหลาย ๆ อย่างแล้วก็มาสร้างตรงนี้ แล้วก็รวบรวมนี่อันนี้เป็นไซส์จะมีกลไกช่วยสีข้าวและฝานข้าวที่ไม่ได้คุณภาพ ข้าวที่มันไม่ได้คุณภาพมันจะเบา เนาะมันมีแต่เปลือกอะนักเรียน มันก็จะพุ่งออกไปทางนี้ นะคะไอตัวที่มันได้คุณภาพมันจะมาร่วงไปทางหนึ่งเป็นกระบวนการเขาเรียกว่าภูมิปัญญาพื้นบ้านโดยแท้เลยนะคะ อ้าว ตัวนี้
หม้อน้ำแข็ง
โมน้ำแข็งไม่ใช่
ขนาดนั้น
อันนี้อะไร
บดยาบดยา
บดยาเป็นเครื่องบดยาเวลาใช้ก็จะจับไว้อย่างนี้
ถ่ายรูปนะ